วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอ
ดิฉันนางรุ่งเรืองจอมศรีผู้อำนวยการกศน.อำเภอจะนะ และคณะคณะกรรมการ ดำเนินโครงการกศน.นาว่าพบประชาชน สร้างความรัก สร้างความสามัคคี สร้างความปรองดองสู่ความสมานฉันท์ ให้บ้านเมืองมีความรักสามัคคีกันทั่วหน้า และในการดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ กศน.หน่วยงานเดียวจัดการ อาจัดงานในครั้งนี้เป็นไปไม่ได้ ก็หน่วยงานต่างๆใน ตำบลนาว่าและทั้งอำเภอ จะนะนะคะร่วมมือกันในการจัดงานครั้งนี้
การจัดงานในวันนี้นะครับมีในสองลักษณะ นะครับเพื่อเป็นความบันเทิงคืนความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนาว่าด้วย มีคำพูดที่เขาพูดไว้ว่านะครับนึกอะไรไม่ออกบอกกศนนะครับเพราะว่ากศนเองนะครับคลุกคลีให้ความรู้นะครับกับพ่อแม่พี่น้องตลอดชีวิตนะครับ
กำนันนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ที่ท่านได้ช่วยเหลือในส่วนของ นะคะท่านที่อยู่บนเวทีนะคะผู้แทนนะคะและก็ในส่วนของท่านกำนันนะคะตำบลก็คือตัวแทนนะคะทุกภาคส่วนขอเสียงปรบมือให้กับผู้แทนทุกภาคส่วนในค่ำคืนนี้ค่ะ
ท่านประธานผู้อำนวยการศูนย์ศึกษานอกโรงเรียน ตำบล อำเภอจะนะนะครับและก็พี่น้องประชาชนทุกท่าน ผม ร้อยตำรวจเอกอิสราเจตนานันท์ผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามสี่ ในนามของหน่วยงานความมั่นคง นะครับในการจัดกิจกรรมของกศนพบประชาชนในวันนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งมีที่มาจากคสช.ก็คือการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนในชาติให้เรารักและก็สามัคคีกันทั่วทุกคนทั่วทุกหมู่เหล่าเพื่อประเทศชาติของเรานะครับเพื่อความมั่นคงของประชาชนทุกท่าน หน่วยความมั่นคงในค่ำคืนนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับเกียรติจากท่าน ประธานและก็ท่านผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอจะนะที่ได้ให้เกียรติมาพบปะกับพี่น้องประชาชน และผม ก็ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือนี่คือวัฒนธรรมในสังคมและสังคมไทยเราก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปชั่วกาลนานครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เหนื่อย ที่ไม่รักจริง อ้าว อยากจะทิ้งเบื่อจริงหัวใจซ้ำอ่อน ขอบคุณมากครับ แม่มีความสุขนะครับวันนี้มากๆด้วยนะครับที่ได้
ไม่อยากผิดสิ้นเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บทุกเป็น
เธอทำให้ฉันอกหักซ้ำซ้อนได้รักทำไมยังต้องซ้ำเติมใจกันอย่างนี้ อกหักวันนั้นอยากบอกว่าฉันยังไม่หาย อย่ามาเย้ยอย่างนี้ ฉัน ยอมรับความจริงให้ได้ หน้าตาดี คงมีคนเอาใช่ไหม
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย